อ้าวทักทายทักใจ10,000 โล Lambretta V125 V200 เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ อันนี้มาบอกจะได้แบบ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดเพราะว่าบางทีเข้าศูนย์เขาจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ก็เลยมาบอกว่าอะไรควรเปลี่ยนอะไรไม่ควรเปลี่ยนอะไรตรวจเช็คได้ก็ตรวจเช็คก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยน ถ้าเข้าศูนย์ปุ๊บเขาก็จะดูโลครับเขาก็เปลี่ยนเลยอย่างหมื่นโลเงี้ยพวกประกงประเก็นเขาก็จะเปลี่ยนเลยนะครับมาอันนี้มาบอกไล่ก่อนนะครับ อะไรที่ควรเปลี่ยนนะครับ ก่อนก็คือน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนะครับ 0.8 ปกติก็ซื้อ 1 ลิตรแหละ มันก็เหลือ 0.2 ก็เก็บไว้เติมเวลามันแห้งนะครับ น้ำมันเฟืองท้าย 2 หลอดใช้แน่นอน เพราะว่าเปลี่ยนหมดทั้ง 2 หลอดเลยนะครับ กรองอากาศกรองอากาศเนี่ยต้องเปลี่ยนอยู่แล้วไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องวอดหมื่นโลปกติ 5 6 พัน 7 8 พันเลยก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มาบอกคือหมื่นเนี่ยต้องเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็สายพานปกติอายุสายพานก็ราวหมื่นโลอยู่แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนดีกว่า ผมว่ามันน่าจะมีบิ่นไปบ้างแล้วอะไรอะไรแบบนี้ครับ มันก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ อย่างยางเนี่ยบางคนไม่เคยเปลี่ยนเลยนะหมื่นต้องเปลี่ยนเลยนะครับไม่งั้นแข็งโอ้โหวิ่งไม่ได้แล้วเดี๋ยวซึมเพราะว่ายางมันไม่มียางในมันเป็นเรเดียลนะครับ ก็เปลี่ยนดีกว่านะครับ แล้วก็ผ้าเบรก ระวังดีๆนะครับ Lambretta เนี่ย V125 เนี่ย V200 เนี่ยผ้าเบรกหลังเนี่ย หมดบางคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าหมดจนบางทีถูจนคาลิปเปอร์พังจานพังไปเลยนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ส่วนรายการที่ตรวจเช็คก่อนค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็คือ แหวนถ่ายน้ำมันเครื่องแหวนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย O-ring นะครับลูกกลิ้งนะครับ พวกนี้คือ ตรวจเช็คก่อนได้นะครับ ไม่ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันบางทีมันยังไม่ได้สึกอะครับ ยังไม่ได้สึก แต่ว่าถ้าเข้าศูนย์ก็เปลี่ยนเลยนะ ของพวกนี้ก็ มาบอกก่อน แล้วก็ประเก็นฝาเครื่องประเก็นฝาสูบนะครับ ที่เข้าศูนย์นี่เขาจะเปลี่ยนเลย แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีน้ำมันซึมหรือไม่มีอะไรเงี้ยเขาจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็มาบอกเพื่อนๆวันนี้ว่าอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับบางที เราเปลี่ยนร้านนอกประกันไม่หมดนะเดี๋ยวใครมาบอกว่าเปลี่ยนร้านนอกแล้วประกันหมด เราไม่ได้ดัดแปลงเครื่องนะครับ คุยกับเขาก่อนที่ศูนย์นะครับ เราไม่ได้ทำอะไรผิด ฉะนั้นเราทำได้ เหมือนกับเราเปลี่ยนโช้คเงี้ยครับเปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลังอะไรเงี้ยประกันไม่ขาดนะครับ บอกก่อน อันนี้มาบอกเพื่อนๆจะได้ทำแล้วสบายใจ อะไรที่มันผิดผมก็จะมาบอกว่าเฮ้ยอย่าทำนะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวประกันขาดนะครับโอเค มีอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว เจอกันคลิปหน้า